One, two, three, come on!
Come on, come on.
หวีสังกะสีเหล็กมาแล้วจ้าวันนี้มาพร้อมกับนี่ แบรนด์ก๋วยจั๊บรีเทิร์นนะคะแบรนด์นี้นะคะเขาบอกเป็นก๋วยจั๊บโบราณพร้อมปรุงเส้นเหนียวนุ่มข้นอร่อยแล้วในซองเนี่ยนะคุณผู้ชมขาเขาบอกว่าจัดไว้อย่างลงตัวหมูยอพริกเผาเครื่องปรุงรสแซ่บมากนัวมากไปหาลองชิมกันนะคะก๋วยจั๊บรีเทิร์นเจ๊หวีการันตีต้องดีที่สุด
อันนี้เขาเอิ้นอีหยังนี่ โอ้ยมาสร้างว่าเอิ้นคือบ้านคือเมืองเขาเด้ มีอีหยังอ่ะบักหอย ติดอยู่บ่ โอ้ปลาคอพี่น้อง จักตัวสอง เอามันเข้าทางไหนล่ะน่ะ โอ้นี่บ่หลงมันหลงอีหลี สาม เจ็ดตัวพุ่นบ่ โอ้ มาน่ะพี่น้อง โอ้ เข้าท่าขนาด นี่มากับเซฟพ่นครับพี่น้อง
หอย
บักหอยก็ได้ปวดโพบักโม่บักแตง โอ้เข้าป้องนี่ออกป้องพุ่นออกจังได๋บัด แกะเสือก โอ้ต้องแกะเสือกออก โอ้ดีดีดี นะ ตัวใหญ่อยู่ตัวนั้นน่ะ โอ้ พอดีล่ะ ป่นใส่ลาบเทา มีฮอดบักหอยแหมเพิ่นว่าบักหอยก็เข้า
ว่า ใส่งามเลย คนหากินมันไปใช้กับมัน
พันน่ะ
<laughs> เจ็ดตัว
เจ็ดตัว
พอเจ็ดตัว ห้าบักหอย
บักหอย
หอยเราพี่น้อง ต้มแซ่บเดี๋ยวไปเทให้หมากิน
ห่วยหมามันบ่กินเด้อบักหอยนั่น ออกไปมาล่ำมาลอย